มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิธีใช้สิทธิ์เราไปเที่ยวกัน ททท.เผยวิธีใช้สิทธิ์ พูดชัดนะคะ เปลี่ยนเป็นเงินสดได้หรือไม่ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เผยวิธีใช้สิทธิ์แพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ โดยย้ำไม่จำเป็นต้องพักรวดเดียว ห้า คืน แต่สามารถแยกพักได้ ส่วนเงินที่รัฐจะคืนให้ หกร้อย บาท ถ้าใช้ไม่หมดในวันแรกนั้น เอาไปทบใช้ในวันต่อไปได้ค่ะ แต่ย้ำนะคะ ไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้นะคะ มาดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลยดีกว่าค่ะ แพ็กเกจเราไปเที่ยวกันนะคะ แพ็กเกจนี้รัฐบาลจะช่วยจ่ายค่าที่พักโรงแรมหรือว่าโฮมสเตย์ร้อยละสี่สิบของราคาที่พักนะคะ แต่ว่าไม่เกิน สามพัน บาท ต่อห้องต่อคืน รวมจำนวน ห้า คืนนะคะ โดยนักท่องเที่ยวที่ต้องการใช้สิทธิ์จะต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทย และจองผ่านระบบออนไลน์ เมื่อจองเสร็จแล้วต้องจ่ายเงินค่าที่พักทันทีร้อยละหกสิบนะคะ ส่วนอีกร้อยละสี่สิบนั้น รัฐบาลจะจ่ายให้กับที่พักเมื่อนักท่องเที่ยวเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วค่ะ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการททท.บอกว่าวิธีการใช้สิทธิ์แพ็กเกจนี้นะคะ นักท่องเที่ยวหนึ่งคนจะได้รับหนึ่งสิทธิ์ สูงสุดไม่เกิน ห้า คืน ซึ่งไม่จำเป็นต้องเข้าพักครั้งเดียว ห้า คืนรวดนะคะ แต่สามารถแยกการเข้าพักได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะไปเชียงใหม่ สาม คืน ส่วนอีก สอง คืนใช้สำหรับเดินทางไปที่ภูเก็ต แต่ทั้ง ห้า คืนนี้จะต้องอยู่ในช่วง สี่ เดือน ตั้งแต่กรกฎาคมถึงเดือนตุลาคมนะคะ ตามระยะเวลาของโครงการค่ะ สำหรับค่าห้องพักที่รัฐบาลจะช่วยจ่ายให้ร้อยละสี่สิบนะคะ ไม่เกินห้องละ สามพัน บาทต่อคืนเท่ากับราคาค่าห้องพักสูงสุด จะอยู่ที่ห้องละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคืนค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวต้องจ่ายเองก่อนนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทต่อคืน ที่เหลือนั้นรัฐบาลจะจ่ายให้ แต่ถ้านักท่องเที่ยวเลือกพักห้องที่แพงกว่าคืนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เช่นราคาห้องละ หนึ่งหมื่น บาทต่อคืนนะคะ รัฐก็จะช่วยจ่ายสูงสุดห้องละ สามพัน บาทต่อคืนค่ะ ส่วนอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ นักท่องเที่ยวต้องเป็นคนจ่ายเองนะคะ ผู้ว่าการททท.ยังกล่าวถึงเงินที่รัฐจะช่วยเรื่องของค่าอาหาร และค่าแหล่งท่องเที่ยวคืนละ หกร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน ห้า คืน ว่าถ้านักท่องเที่ยวเข้าพัก สาม คืน สอง วัน จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ โดยใช้ได้ตั้งแต่วันที่เช็คอินในโรงแรมจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันเช็คเอาท์ค่ะ มีเงื่อนไขว่าต้องนำไปใช้ในร้านค้าที่อยู่จังหวัดเดียวกันกับที่ตั้งของโรงแรมที่พักเท่านั้นนะคะ และเงินที่รัฐจะใช้ให้นี้ ต้องใช้ร่วมกับค่าอาหารหรือว่าค่าแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต้องจ่ายเองก่อนร้อยละหกสิบเช่น รับประทานอาหารมื้อละ หนึ่งพัน บาท นักท่องเที่ยวต้องจ่ายเอง หกร้อย บาทนะคะ ส่วนอีก สี่ร้อย ก็ใช้เงินของแอปพลิเคชันเป๋าตังจ่าย ส่วนที่เหลือ สองร้อย สามารถเอาไปใช้ในวันรุ่งขึ้นได้ค่ะ แต่ขอย้ำว่าเบิกเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ